บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
เช็คเงินกลุ่มเปราะบางภายในเดือนกันยายนนี้วันที่ 10 กันยายน 2567 เป็นต้นไป กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินเข้าบัญชีและกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ตอนนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางฟังด่วนเลยค่ะผู้สูงอายุผู้พิการคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนณปัจจุบันนี้รอแถลงจากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครม.นิ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมรอขึ้นทูลเกล้าในสัปดาห์นี้และเตรียมแถลงนโยบายต่อรัฐสภาโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าแน่นอนหากมีการแถลงสรุปวันรับเงิน 10,000 บาทสามารถโอนและก็ช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันทีเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมไปเช็คเงินกลุ่มเปราะบางในวันที่ 10 กันยายนที่จะถึงนี้และก็เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการแถลงสรุปวันแจกเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบางด้วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะมีความชัดเจนมาอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทซึ่งในส่วนของวันที่ 10 กันยายนนี้กลุ่มเปราะบางคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือนะคะจากทางรัฐบาลซึ่งในทุกๆเดือนก็จะมีการจ่ายเงินวงเงินนี้อยู่แล้วค่ะซึ่งเรามาเริ่มกลุ่มแรกนะคะนั่นก็คือผู้สูงอายุค่ะผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกตินะคะ600ถึง 1,000 บาทอายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่800 บาทแล้วก็ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะส่วนกลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินในวันที่ 10 กันยายนนี้ด้วยเช่นกันนั่นก็คือผู้พิการแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีกลุ่มนี้นะคะจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทแต่ว่าเป็นผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับนะคะวงเงินอยู่ที่800 บาทแล้วก็เงินเพิ่มสำหรับผู้พิการผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนโอนตรงเข้าบัญชีด้วยเช่นกันอีก200 บาทรวมจ่ายอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะรวมไปถึงคนพิการที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการมีบัตรประจำตัวผู้พิการในเดือนกันยายนนี้ท่านจะเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะคุณผู้ชมในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการ Digital Wallet ซึ่งการแจกเงินมีโอกาสสูงมากที่จะจ่ายเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีธนาคารที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ไม่ต้องตกใจ ท่านได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐอยู่แล้วในทุกๆเดือน จะต้องมีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะ หากดำเนินโครงการได้สามารถดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน 10,000 บาท ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทันที และที่สำคัญข่าวดีมากๆเลย ไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ เพราะว่ามีข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังอยู่แล้ว เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะที่ได้รับสิทธิ์จะต้องเข้าเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอายุ 16 ปีขึ้นไป มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนที่ใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็กลุ่มเปราะบางมีบัตรประจำตัวผู้พิการนั่นเองค่ะคุณผู้ชมในส่วนของคนพิการค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณผู้ชมเลยนะคะ ล่าสุดค่ะ รัฐบาลเตรียมความพร้อมที่จะแถลงครม.ว่าครม.ครบแล้วนิ่งแล้ว จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นข่าวดีสุดๆ หากมีการเดินหน้าก็จะได้รับสิทธิ์ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแน่นอน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ